นี่บริเวณหลังบ้านลุงใหญ่นะครับ หลังบ้านด้านนี้เป็นด้าน ทิศใต้ฮะ ด้านทิศใต้ส่วน อันนี้ภายในบ้าน ภายในบ้านลุงใหญ่ ก็จะมี รูปในอดีต ที่เคยรับใช้ชาติ โดยอยู่ นาวิกโยธินกองทัพเรือไทย ก็ ในชีวิตก็เคย ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านฝน มา นี่รูป ในอดีต ถ่ายกับนักกอล์ฟชื่อดัง ลุงชัยใจดีอยู่ไหน นี่รูปของใคร พิษณุนินกัน กับลุงใหญ่ มี ไม่รู้รูป มีรูป แอดคาราบาว อืม สมัย ไปเดินถ่ายสารคดีในพม่าด้วยกันนะครับกับลุงใหญ่ นี่ ภรรยาลูก นี่ก็เสือกระแบ้กับปืนคู่ชีพ เหตุเกิดในพม่านะครับ นี่ก็เหตุเกิดในพม่าเหมือนกัน อืมเป็นเหตุในพม่าทั้งสิ้น อันนี้ก็ ไปสำรวจทางในพม่า ภาพอดีต สำรวจทางในพม่าเมื่ออดีต ถ่ายสารคดีกับแอดคาราบาวในพม่า เมื่อ สิบปีที่แล้วร่วม ลงเล่นน้ำ อาบน้ำกับ กับแอดคาราบาว ก็ มีรูปในอดีตเยอะเหมือนกันครับ นี่ภรรยาตอนแต่งงานกันใหม่ๆก็ เลี้ยงลูกงัว ครับอย่าลืม subscribe นะครับใน เจ้าป่าไม่มีตุ่ม ลุงใหญ่ใจดี มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย ดูให้ดี มองเห็นหรือเปล่า แจกเบอร์เลย ลุงใหญ่ก็แจก แจกเบอร์ซะเลยนะ จะได้สะดวกในการติดต่อเพราะเราเป็นคนเปิดเผยไม่มีหนี้ ครับอย่าลืม subscribe ในทองใหญ่ระงับพิษนะครับ ขอบคุณครับ